ปี สองพันสิบแปด แท้ๆ หนึ่งจุดสอง E อ่า ดูกันได้เลย สเกิร์ตชุดแต่งแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ book service ครบค่ะ นี่เราเปิดฝากระโปรงรอเลยค่ะ อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่เลยนะคะ น็อตไม่มีขยับซ้ายไม่ขยับขวาก็ไม่ขยับ คันเดิมๆ ซุ้มเดิมๆ สติกเกอร์ ยังอยู่รูกลมๆ ยังอยู่ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ แสดงว่าไม่เคยโดนชนหรือพลิกคว่ำอะไรหายอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ และที่สำคัญไม่มีผีในรถแน่นอนค่ะ ถ่ายได้ตามสบายเลยนะคะ ซื้อสดนะคะกำเงินมา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าซื้อผ่อนเครดิตดีกำเงินมาเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อย บาทนะคะ หก ปีต่อเดือนค่ะ ภายในนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วยนะคะ มีปุ่มรับสายโทรศัพท์ด้วยนะคะ และมีแอร์ออโต้ด้วยค่ะ อ่า ดูกันได้เลย ตรงปกแบบนี้เหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะคะ อ่าสนใจพร้อมซื้อจริงโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แอร์โคตรเย็นเลยค่ะ โอ้มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยด้วย ควบคุมทุกอย่างยกเว้นค่าผ่อน ถ้าไม่ผ่อนเขาก็จะมายึดคุณได้นะคะ อ่า ข้างหลังนะคะ ปีกเบาะยังแน่นอยู่เลยค่ะ ลูกค้าไม่ค่อยได้นั่งเลยนะคะเนี่ย ลูกค้าเก่ารักษารถดีมาก ซื้อสด สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าซื้อผ่อนกำเงินมาเลย เครดิตดีกำเงินมาเลย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อย บาท เลขทะเบียนโคตรสวยเลยค่ะ ห้าแปดห้า ค่ะ ดูข้างหลังสเกิร์ตชุดแต่งแบบนี้เป๊ะๆเลยนะคะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ น็อตไม่มีขยับแน่นอน ซ้ายไม่ขยับขวาก็ไม่ขยับค่ะ ภายในไม่เคยกงไม่เคยแก๊สแน่นอนค่ะ นี่ยางอะไหล่ครบถ้วนเลยนะคะ ซีลเดิมๆจับโรงงานเลยค่ะ ซีลขาวๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าไม่เคยโดนทิ่มหรือโดนกระแทกอะไรมาเลยนะคะ ไม่มีซูลุกุยหรือผีในรถแน่นอนค่ะ ผีกุ๊กกุ๊กกูค่ะ ไม่มีแน่นอน น้ำไม่มีชงไม่มีท่วมแน่นอน อันนี้ปี สิบแปด แท้ๆนะคะ ปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยค่ะ ตรงปกแบบนี้แน่นอนค่ะ ซื้อสด สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าซื้อผ่อนนะคะ เดือนละผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อย บาทนะคะ หก ปีต่อเดือนค่ะ สนใจพร้อมซื้อจริงแล้วค่อยโทร ให้ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ปรึกษาพี่น้องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยโทรมาหาโอเล่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ เต็นท์ของเรามีตัวตนที่แท้จริงนะคะ เต็นท์ของเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีค่ะ อ่า ปิดแล้วค่ะ ไม่ให้ดู ถ้าอยากดูมาดูที่เต็นท์ได้เลยค่ะ ตรงปกแบบนี้แน่นอน ชุดแต่งชุดสเกิร์ตครบแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีแดงดำ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามให้โอเล่ด้วยนะคะ ของเรามีตัวตนที่แท้จริงค่ะ รถบ้านโลมาน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ